คาเฟ่ คาเฟ่
สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราก็มา
<laughs>
เยี่ยมชมบ้านสไตล์ใช้คอนเทนเนอร์นะฮะมาทำเป็นบ้านนะครับ
ลงทางไหนล่ะที่นี่
สไลด์ฮะ
เราจะลงกันทางไหน
ด้านหน้านี้ก็เป็นสวนกัญชานะครับกัญชาล้วนๆเลยนะฮะดูฮะกำลังแบบว่าแตกดอก ใบกำลัง ออกเยอะเลยฮะกัญชาพวกนี้ก็จะเป็นกัญชาเกรด พรีเมียมนะฮะ
เอ้ามันจะสไลด์ลงบ่นี่
เฮ้ย ว่ามีภาพกีฬามันๆนะ โอ้ บรรยากาศดีมากครับเพื่อนๆ เรามาเที่ยวที่นี่เป็น private สุดๆนะครับไม่สามารถที่จะ บอกพิกัดได้เพราะว่า เดี๋ยวคนจะเยอะครับ เดี๋ยวคนจะเยอะเกินไป เดี๋ยวเรา เข้าไปบุกเลยฮะบุกเข้าไปฮะ นี่ฮะ
ป้าดขวดเบียร์ไหม
<laughs> มีคนกางเต็นท์นอนอยู่ข้างล่างบอกว่า โอ้ต้อนรับด้วย หมูตู้ฮะ ก็จะถามอยู่มีเบียร์กินปะเนี่ยอยู่ในตู้เหรอเนี่ยเหรอ
ขึ้นมาสิ
มีเอาเบียร์ขึ้นไปไหมเดี๋ยว
แกกินก็เอาขึ้นมา
เปิดนี่เหรอตู้นี่เหรอ เอาไว้
ตามลงก่อนแล้วค่อยขึ้นแล้วค่อยจะเปิด
เห็นแล้วเห็นแล้วโดเรมอน
เขามีโทรโข่งด้วยเหรอ
เขาสั่งการแหละลูกบ้านต้องเอาเองว่ะเฮ้ย แม่งโรงแรมนี้ดีว่ะ เอาโดเรมอนถือ แม่ง Happy New Year เว้ยพี่นาง2 ขวดไปเทินขึ้นไหม
เดี๋ยวเขาว่าตุนไว้เป็นลังเลยเหรอ ปลาเขา คอยไม่ได้กินเลย
หาเดินทัวร์เดินทัวร์ ระวังตกกูว่าเฮ้ยเสียวว่ะเฮ้ย
โอ๊ยถือมาขวดเดียวอ่ะ
ขาสองสองมีน้ำเปล่ามีอะไรอยู่ไหมน้ำเปล่ามีไหมนี่
ชิดฝั่งนี้ไว้มี
พี่กลัวมันสั่นๆมา
โอ้ จังหวะนี้ฮะเสียวไปนะเสียวฮะหวึงหึงหวึงหวึงนะ
แกยังไม่ได้เมาแกจะมาหวาดเสียวอะไร
เติมมาแล้วเติมมาแล้ว
เอาสิ
สวัสดีค่ะ
Happy New Year ครับ
มา ยกอันนี้ขึ้นไปนั่งข้างบนก่อนเขาจะตากผ้าตรงนี้
วางขวดวางขวดดีๆเดี๋ยวให้ตกแตก
มันถึงไม่โดนแดดด้วยระวังบันไดนะจ๊ะ
รบกวนแต่เช้าเลยนะครับ
เช้าบ้าอะไรเขากินข้าวเที่ยงแล้ว
โอเคแสดงว่ามาถูกเวลาไหม
มา
แจ็คอะอยู่ไหนแล้ว
แจ้งอยู่ข้างใน
โอเค ทัวร์ตรงไหนได้บ้างเนี่ยมีตรงไหน ทัวร์ตรงไหนได้บ้างเนี่ยที่เนี่ย
ข้างบนก็ขึ้นไปได้นะ
เหรอ
แต่ก็แดดอะตอนเนี้ย
ลาพาทัวร์หน่อยพาทัวร์หน่อย
พาน้องขึ้นไปทัวร์ก่อนก็ได้ข้างบน
ทัวร์เดิน
พี่ทำเองเหรอ
มาพี่ออกแบบเองดีกว่า
เอา สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ขาหักพี่แจ๊คขาหัก
เอ้าตั้งแต่เมื่อไหร่ไม่รู้เรื่องเลย
เอ้าตั้งนานแล้วตั้งแต่เดือนพฤศจิกาแล้ว
2 เดือนแล้ว
ได้ถอดเปลือกแข็งแล้วใส่เปลือกอ่อน
2 เดือนแล้ว
โดนอะไรนะ
ตกบันไดนี่แหละบันไดที่แกขึ้นมาเมื่อกี้นี่แหละ
ตกบันไดนี่แหละ
เมื่อกูไม่ได้ดีแล้วเรารอดมาได้
ไม่ขาลอยไง คือออกกำลังกายมาแล้วแม่งขาลอยก็เลยกระโดดลงเลย
คือเอาไม่อยู่
สูงก็อยู่ได้เหรอ
ประมาณ7ขั้น7ขั้นนี่แหละเออ
ไม่คือมันวูบไปอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่
โรยไปขาโรย
ใช่ ขาลอยก็เลย
หักเลยเขา
ตัดสินใจกระโดด
ไม่มันหักตอนที่เท้ามันกระแทกพื้น
กระดูกส้นเท้าแตก กระดูกส้นเท้าแตก ดูขาดิแม่งโคตรไร้ค่าเลยข้างนี้
เฮีย แม่งหายแบบเล็กเลยอะ
ดูแบบ ย้วยอ่ะ
เซ็งเลย
พวกแกก็ดูภาพปูที่นอนไปก่อนนะ
ไม่เป็นไรฮะเราวันนี้ ไปปล่อยปลามาไปให้ขนมปังปลาก็เลยนึ
โอ้ย
หาวันมาขอพร
กถึงว่า
น่าจะใช่นะทางนี้
ก็เลยนึกถึงขอเดินขึ้นไปหน่อยนะได้ไหม
เฮ้ยขึ้นไปเลยขึ้นไปเลย
ได้เลย
มี
มีโต๊ะนั่งอยู่ข้างบนแต่ว่าไม่ได้ดูความสะอาดเขาเลยนะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร อันนี้เอาไว้เป็นที่ทำงานเหรอหรือว่า
ห้องเขา
จะไม่เสร็จใช่ไหมยังไม่มา ไม่เป็นไรเก็บของมาก่อน
กลายเป็นห้องเก็บของไปก่อน
โอ้ มีโครงโอ้ยมีนกตายไปเฮ้ย
มีงูด้วยแกไม่เห็นลูก
มีนกตายนะหนึ่งตัว
กูขึ้นไปนะกูเลย
มาจากนี่
เออมึงก็ขึ้นไม่ได้เพราะมึงเจ็บขานี่หว่า เออ